เรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะคะล่าสุดค่ะทั้งเยอรมนีแล้วก็สหราชอาณาจักรมีความคืบหน้านะคะในการส่งรถถังทรงพลังของตัวเองเพื่อไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนยูเครนแล้วค่ะ นายบอริส พิสทอเรียสรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีกล่าวนะคะว่าเยอรมนีได้จัดส่งรถถังและเพิร์ดสองจำนวนสิบแปดคันไปให้แก่ยูเครนแล้วค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ถ่ายทอดความรู้ด้านการใช้งานรถดังกล่าวให้กับทหารยูเครนนะคะซึ่งทางด้านของพิสทอเรียสเองก็มีความเชื่อค่ะว่ารถถังและเพอร์สองนี้จะสามารถช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงในการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียยูเครนเพราะว่ารถถังรุ่นนี้ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดโดยข้อมูลเนี่ยพบว่าถูกออกแบบมาเพื่อรับมือและแข่งขันกับรถถังรหัส ที เก้าสิบ ของรัสเซียแต่มีข้อได้เปรียบสำคัญตรงที่สามารถดูแลรักษาได้ง่ายและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า ที เก้าสิบ นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เยอรมนีมีท่าทีไม่แน่ใจในการส่งรถถังไปให้กับยูเครนแม้ว่าทางยูเครนจะเรียกร้องให้บรรดาชาติตะวันตกจัดส่งอาวุธรุ่นใหม่เพื่อรับมือกับชาติมหาอำนาจทางทหารอย่างรัสเซียแต่ว่าท้ายที่สุดจากการกดดันของหลายฝ่ายค่ะก็ส่งผลให้รัฐบาลเยอรมนีตัดสินใจส่งรถถังให้กับยูเครนนะคะโดยการตัดสินใจดังกล่าวนี้มีขึ้นช่วงต้นปีราวๆเดือนมกราคมที่ผ่านมา นอกจากรถถังแล้วเยอรมนียังมีการจัดส่งรถถังกู้ซ่อมสองคันและรถลำเลียงพลหุ้มเกราะอีกสี่สิบคนไปให้ด้วยค่ะ นอกจากความเคลื่อนไหวทางด้านของเยอรมนีทางการยูเครนได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าได้มีการมอบรถถัง Challenger จากสหราชอาณาจักรให้กับยูเครนแล้วด้วยโดยที่ไอรีนาโซโลตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของยูเครนกล่าวไว้สั้นๆนะคะว่ารถถัง Challenger อยู่ในยูเครนแล้วแต่ว่าไม่ได้แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมในข้อมูลของรถถังแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแถลงนะคะว่าเรือรบสองลำของรัสเซียของกองเรือรบแปซิฟิกได้ยิงขีปนาวุธเร็วเหนือเสียง พี สองเจ็ดศูนย์ มอสคิตที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้พุ่งไปโจมตีเป้าหมายเป็นเรือรบข้าศึกจำลองที่อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรได้อย่างแม่นยำค่ะ ขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงนี้นะคะองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตเรียกว่า เอส เอส เอ็น ยี่สิบสอง Sunburn เป็นขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงพิสัยการยิงระยะกลางที่มีต้นกำเนิดเริ่มมาในยุคอดีตสหภาพโซเวียตและสามารถยิงทำลายเป้าหมายที่เป็นเรือรบที่อยู่ในระยะไกลได้มากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรค่ะ โดยการซ้อมยิงขีปนาวุธของรัสเซียในครั้งนี้เกิดขึ้นที่อ่าวปีเตอร์เดอะเกรทในทะเลญี่ปุ่นมีขึ้นหนึ่งสัปดาห์หลังจากเครื่องบินทิ้งระเบิดสองลำของรัสเซียสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ส่งขึ้นไปทำการบินเหนือทะเลญี่ปุ่นนานมากกว่าเจ็ดชั่วโมงซึ่งรัสเซียระบุว่าเป็นการบินที่ได้กำหนดแผนการบินไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ และเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมารัสเซียก็ซ้อมยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์จากเรือดำน้ำพุ่งขึ้นไปทำลายเป้าหมายที่อยู่ในภูมิภาคคาบารอฟทางตะวันออกของรัสเซียแล้วก็อยู่ห่างออกไปมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำค่ะ ด้านกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นแถลงนะคะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะเฝ้าระวังปฏิบัติการซ้อมทางการทหารของรัสเซียและบอกว่าไม่มีรายงานความเสียหายจากการซ้อมยิงขีปนาวุธมอสคิตของรัสเซียแต่อย่างใด โดยญี่ปุ่นไม่มีแผนยื่นเรื่องประท้วงการซ้อมยิงขีปนาวุธของรัสเซียค่ะเนื่องจากสถานที่ซ้อมยิงขีปนาวุธอยู่ในชายฝั่งของรัสเซียเอง ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ